ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเจ้าในรถยกสี่นะครับเรามา test กันครับเดี๋ยวเราไปกระโดดคอสะพานนิดนึงครับเป็นไงครับไปดูครับ ยกสี่เนี่ยลงตุ๊บอยู่เลยอะนิ่งกริบเลย แต่รอยต่อเก็บนวลๆนะฮะเดี๋ยวเราไป test โค้งหน้ากัน เบาๆไป โค้งสักแปดสิบครับ เราไป test ดูทางตรงบ้างดีกว่าว่าศูนย์เป็นไงกันบ้างฮะ หนึ่งตรงครับโอ้โหนี่เปิด Pilot หรือเปล่าครับไม่มีนะครับโตต้าไม่มี Pilot นะฮะดูครับดูพวงอะไรครับ โอ้โหตรงๆเน้นๆครับดูพวงอะไรครับตรงๆเน้นๆครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า REVO นะครับคันนี้ ยกสี่นิ้วนะครับด้วยชุดยกปีกนกบนล่างโช้คหน้า TUNE SERIES หลังใบพัด พร้อมแหนบ TJM นะครับ และแม็กบาร์เล่นะครับ พร้อมยางแอมไทยขนาดสามสิบห้านิ้วนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอคันนี้ยังมีกันชนหน้าบันไดข้างกันชนท้ายของเปียกออฟโรดนะครับ แล้วกันแคร้งเป็นของ ARB นะครับ snorkel เป็นของ TJM นะครับ ด้านหน้าเป็นจานขยายของ Runstop โดยใช้ปั๊ม จี อาร์ เข้ามานะครับแล้วเราทำสีใหม่นะครับส่วนด้านหลังนะครับเราอัปเกรดเป็นเบรกสี่ pot ของ Runstop นะครับในชุดมีเบรกมือมาให้พร้อมใส่จานสามร้อยห้าสิบห้ามิลนะคันนี้เราก็พร้อมส่งงาน testing เรียบร้อยพร้อมไปช่วยเหลือผู้คนแล้วนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า feeling ดีๆนะครับในรถสูงมีอยู่จริงที่ร้านเรานะครับคันนี้เราทำการ remap ใส่กล่องหลักเข้าไปเรียบร้อยพร้อมซิ่งพร้อมวิ่งนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจชุดช่วงล่างแบบนี้นะฮะ แม็กยางแบบนี้หรือแบบไหนมีให้เลือกหลายรายหลายแบบไม่ว่าจะยก สอง ยก สี่ ยก หก ยก แปด หรือโหลดเตี้ย standard อยาก set feeling ร้านเราจบในที่เดียว วันนี้ฝากไว้ด้วยฝากผลงานร้านวิลาศ One Stop Service ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อตามนี้ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณครับ